ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ไปอีกขั้นแล้วอะย่าอะ
<chuckles>
ย่าพัฒนาไปอีกขั้นแล้วอะโตขึ้นแบบเต็ม
เออเหมือน
limit อย่างนี้หรอ
ใช่ เหมือนลุงปู่ที่เคยแบบเฝ้า
อืม ลุงปู่ <chuckles> จะลุงหรือปู่ <chuckles> ปู่อะ
<chuckles> เฝ้าอันนั้นไว้แล้วบอกว่าวงแหวนมันพัฒนาได้เนาะวิวัฒนาการ
อืม อืม
โอ้โฮเหมือนกับโดนกระตุ้นจากคนก่อนน่ะแล้วมาคนนี้กระตุ้นอีก
เออ
เออ
ว่าแล้วมันจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอะไอ้บทเพลงเนี่ยมันจะช่วยมันต้องช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เออ เออ
เพราะเหมือนเป็นผลดีตอนที่ถังซานได้รับเป็นผลดีมากกว่าผลเสียอะ
ใช่เพราะเหมือนกับว่าตอนที่เขาเป่ามันจะมีพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นมาตลอดเลยนะ
เออเออ
เออ
ใช่
เนาะคนนั้นน่ะเวลาเห็นไหมที่เขาแบบป้องกันจู่ชิงเวลาเขาเป่าปุ๊บจะมีดอกไม้ขึ้นมา
อืม
ขึ้นมา
อืม
เออมันอาจจะทำให้หญ้าโตแบบสมบูรณ์ขึ้นงี้เหรอ
อืม บทเพลงมันช่วยเพิ่มพลังไป
ทีนี้ก็เลย เออไปเร่งให้ ราชาเงินครามสมบูรณ์ขึ้นแบบเป็นที่ร่างที่แท้จริงอะไรเนี่ยแล้วมันดูสวยขึ้นกว่าสีทองอีกนะตอนเนี้ยเป็นแบบ
อืม อืม อืมอืม
สีเงินไปเลยอะ
อื้อฮือถังซานจะไปสุดที่ตรงไหนวะเนี่ย
เออ <chuckles>
โคตร
วงแหวนที่5วิวัฒนาการ
เป็นสีแดงอะใช่ไหม
เหรอไม่แน่ใจ
ไม่รู้ก็เขาทำให้ดูว่าเป็นสีแดงอะเมื่อกี้
เออๆๆ จากดำเป็นแดง
ใช่ ที่เป็นของย่าน่ะ
ป๊าดเออว่ะเขาได้มาเนาะ
ใช่มันเหมือนมันติดตัวอยู่กับเขาแล้วทีเนี้ยเหมือนตอนแรกมันเป็นสีดำ
สีดำใช่ๆๆๆ
แล้วเมื่อกี้มันเปลี่ยนเป็นสีแดง
ป๊าดเป็นสีแดง4อันเหรอ
<chuckles>
<laughs>
ใช่ไหมเธอว่าไหม
ใชๆๆๆเออๆ
ตอ่นแรกเป็นสีแดงสามทีนี้ก็เป็นสีแดงสี่โอ
เอ้อเพราะเหมือนตอนนั้นเขาได้สีดำมาเนาะที่แบบเขาไปรับราชาเงินครามมาที่มัน่ตื่นอะเออ
ใช โอ้โห
โอ้โฮคงไม่แดงหมดตั้งแต่วงแรกนะต่อไปน่ะ
โอ้โห
ถ้าแดงหมดก็ถ้ามีวงแหวนสีอื่นขึ้นมาโดยเฉพาะถังซานก็ไม่แปลกแล้วนะ
เฮ้ยหรือว่าถังซานจะเป็นข้อยกเว้นวะ
<chuckles> ยกเว้นหมด <chuckles>
<chuckles> เออก็ใช่ที่ผ่านมาก็คือข้อยกเว้นหลายอย่างอยู่แต่ว่าแบบอาจจะแบบว่าพอแดงเยอะๆแล้วกลายเป็นสีทองอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออ เออ
มีสีอะไรที่มันมากกว่าสีแดงวะที่เธอคิดว่าน่าจะสีทองนี่แหละ
มากกว่าสีแดงเหรอ
คือตอนเนี้ยที่เรารู้ก็คือวงแหวนที่มันใหญ่ที่สุดก็คือสีแดงไงแสนปีถูกไหม
ใช่
วงแหวนล้านปีไงเด้อ
<chuckles> <laughs> จะไปล้านปีเลย
ไม่รู้แหละเขาชอบมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์อะถังซานน่ะ
แดงแล้วจะไปสีอะไรอ่ะ
สุดท้ายตรงที่คือเราคิดว่าเขาจะไปสุดที่ตรงไหนไงเราก็เลยคิดว่าหรือว่าเขาจะไปสุดที่วงแหวนสีทอง <chuckles>
สีน้ำเงินมีไหมมันค่อนข้างที่จะเป็นสีตัวเขาอะอาจจะเป็นสีน้ำเงินเลยก็ได้นะ
เออว่ะเออๆๆเป็นตัวของถังซานเนาะ
น้ำเงินไปเลยอ่ะ เออ
ก็คือเป็นคนเดียวในโลกอะ
ใช่เพราะส่วนมากอ่ะสีตามทั้งถังซานอะไรเนี่ยส่วนมากเป็นสีน้ำเงินมาโดยตลอดอยู่แล้วอ่ะ
เออว่ะ
อาจจะเกี่ยวข้องกับหญ้าเงินครามด้วย
วงแหวนสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินไปเลยเออ
เออว่ะ
<chuckles> เบ่งออกมาปุ๊บไม่มีใครรู้ว่าวงแหวนเอามาจากไหนอ่ะ
<chuckles>
<laughs>
ไม่มีใครไม่มีใครเหมือนด้วยไม่มีใครได้เหมือนถังซานอะ
เออ คนอาจจะสงสัยว่าวงแหวนสีตกหรือเปล่าพี่
<chuckles> ตลกแล้ว
<chuckles>
โอเคเดี๋ยวไปดู
เออ
EP ต่อไปนะคะ
ครับ